Out of charges.
โอเคปะหมดตีละ
โดนนั้นหนึ่ง
Enemy spotted A.
มันปิดข้างบน
โอ้
โดนไหน
ช็อตกับเฮเว่น
ครับจริงๆตานี้ยังไม่ควรตื้อนั่นนะ
Cutting their vision.
Take this. I'm out of here.
You're done.
ไม่ควรซื้ออะไรนะไม่ทันแล้ว
ไม่ควรซื้อ Vandal
มึงพูดถึงใครมึงพูดถึงใคร
ไม่หมายถึงท็อป ไม่ได้หมายถึงมึง ของมึงน่ะมันปกติอยู่แล้ว เมื่อกี้กูหลุดเหรอ
One enemy remaining.
กูเก็บ5แล้วเนี่ย
เอาเลย ไม่ได้วะหมุนเมาส์ไม่ได้เลย คนนั้นหนึ่งหรือเปล่าวะ ตอบยากเลย มีใครอ้อมบ้านปะ
ถ้ากูรู้กูแฮกแล้ว
กูได้ยินเสียงข้างหลัง พวกเราแม่งตรงเข้าไซส์กันไม่สนใจอะไรเลยจริงๆไป
reload อยู่ไม่เงย
Last player standing.
กำลัง reload อยู่
One enemy remaining.
If I act superior,
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยลืมซื้อ มัวแต่ปรับเป้า
Still in sight.
กูยิงยับเลยวะไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เพราะมันคืออันเลสนะ
ทีมฝั่งนู้นเขามือใหม่แกล้งเขา
แล้วไงแล้วมันป่วยเลย แล้วไม่มีใครช่วยกูจริงดิ
เอาก็มึงบอกก็ไหวอ่ะ
คนไทยนะ
Cutting their vision.
ชื่อไอ้ศกไอ้ศก
Turret out. Alarm bot out.
ที่อะไรวะ
ไก่มันยิงอะไรวะ
มันยิงคนเนี่ยแหละ
ไม่มี
ยืนโดนยิงกันเที่ย
ไก่มันเลือดเยอะมากเลยนะเอาจริงๆอะ แต่ไก่ไม่ spot ตรงนั้น mid
เหี้ยไอ้เหี้ยจะตาย
mid หรือ short
mid
mid หรือ short
มึงดูแผนที่ดิ
มันไม่ขึ้น
ขึ้นเอา
ไม่ขึ้น
ได้ปะได้ปะโคตรอ่อน
โอ้โหไปกันหมดเลย
Spike down A.
งงเลยเมื่อกี้น่าจะไม่มีแล้วมีได้ไง แม่งหลอด
แม่งเข้าสายเร็วมาก อยู่ช็อต
กูรู้แล้ว เออหนึ่งสอง
อารามบอดไกลไป สัตว์
มีปืนอยู่ตัวนี้
Gun here.
อืมรู้
สวยเพื่อน ไอ เออยิงขนาดนี้ ยิงน้ำแข็งอะไร
You will not kill my ally.
ทำทำไม
30 seconds
อยู่หลัง สัตว์โดนแฟด แต่ข้างบนอยู่รุ
Last player standing.
ลากไม่ถึงว่ะ
One enemy remaining.
โทษช้าง
ไม่น่าเชื่อจริงว่ากูจะเก็บเพจที่อะไรขนาดนี้
ของทีมของมือใหม่
กูบอกเลย กูมาเพื่อโยน
Still in sight.
เกินระยะ ไก่แม่งเกินระยะแบบสุดขีดเลย
Still in sight.
อุ้ย
โอเคเสกสวย
โดนตัวเฉยไม่น่าเลย ไม่ได้แล้ว
ต้องมิดเหรอ มิดตายหาหมดแล้วนี่หว่า
ได้มีกับสัตว์
ช็อตเจอ
ไอ้มึงเจอนะ
Reyna โดนผมไป40อะ
ช็อตน่าจะเข้ามิดไป นั่นตัวที่ช้างเจอนั่นแหละ
เล่นแบบนี้ครั้งเลย
You are so
กูมาเพื่อโยน
โอ้ยไอ้เหี้ยเวอร์จริงเวอร์จัด
กูถึง
Get out of my way.
บางทีก็กลัวไก่แม่งหันไปทางไหนก็ไม่รู้
Ay, corazón.
โล่ง
วิ่งอ้อมแล้วแน่เลยว่ะ
เข้ามาดิเช็คก่อน วู้กูแตก
ใช่ตัวนั้นวิ่งแปลว่ามันอยู่นะ มันเข้าใกล้แล้วนะ
อุ้ย
บอททิกเกอร์
อู้ jett ก็ยิงแม่นเหมือนกันเลยว่ะ
นี่ข้างบนข้างบน
เฮเบน
อุ้ยอุ้ย
เอ้า เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอครับ ตัวขวา ไอ้เหี้ยของเพื่อนนะเจ็บนี่ว่ะ
ทำไมเข้ากระชาจัง
หลังเข้าแล้วครับ
Spike down A.
วางบอมครับวางบอมครับ
ครับ
One
มันถอยกันหมดเมื่อกี้
Your life will not waste.
ไม่ใช่อันนั้นติตรงนี้สิเพื่อน
ไม่ทันแล้ว
เออไม่กากมึงต้องเล่นให้เป็น
มันไม่กากใช่
เลย
มันเด้งได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ อ๋อ ต้องยิงให้เป็นนะ
เหมือนมันนะจะอ้อมเว้ย เอ้าไอ้บ้าเอ้ย
Who's next?
เฮ้ยท็อปก็ยิงได้
Spike down B.
ไปเจอไอ้
One enemy remaining.
reyna ฝั่งโน้นอะก็ได้อยู่
Have the spike. Don't worry. Your life won't.
กูว่าเจอ Reyna ฝั่งเราปวดหัวกว่า
ใช่ ไม่น่าที่กันแฟง
เดียวเลย เออ
มันโดนมันแฟง
หลังเข้า
Enemy spotted A. Three souls.
It's me man it's me
One enemy remaining.
It's me man it's me เก็บห้าแล้วกู
เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ นี่ออนทำอะไรอ่ะ
ตายไปแล้ว
เข้ามาช่วยซ้อน อุ้ยแต่กลัวไก่วางไว้นู่นแล้วอะ ตายหนึ่ง
ไหวป่ะเพื่อนไหวป่ะ
โอ้ยเหี้ยโดน
แลกปืนไหมแลกปืนไหมลองเล่นดู
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยลองยิงเลยสู้เลย
ไปแล้วมันไปหมดแล้วเพื่อนเราอ้อมไปบ้านมัน
โอเคมา
เอาคืนไป
ไปเก็บปืนที่มันดิ แตกหมดแล้ว
เดี๋ยวให้ท็อปอยู่นี่ให้ท็อปอ้อมไปด้านนู้น
ระวังเอเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินเสียงดังไปแม่งวิ่งมาก่อน
จะยิงให้จะยิงให้
อยู่ไหนกันเนี่ยงงเห็นเอตอน
มันกลับไปบีมันกลับไปบี หรือเปล่าวะ ไอตัวที่ยิงฉันกลับไปบีแน่ๆเพราะมันถือบอมเอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ้าวาง alarm bot ไว้ตรงนี้ไม่ได้เหรอวะ โหแล้ว กูโดนชาร์จอีกแล้ว
บีแตกแล้ว
เจอรู้แม่งจะตายอยู่ละ
Spike planted.
ท็อปถือมีดวิ่งเลย มันอยู่ข้างในนั้นหมดละ
กูเดินยิงแล้วกันกูเล่นเป็นเดสแหละ
นั่นช้าง
ไอ้ช้าง <laughs> ยังไง
อยู่เลยนั่นเสียงช้างนั่นเสียงช้าง
ยิงไปทะลุมันอะ
จริงๆมันคลิกขวาให้มันเด้งได้ทีหนึ่งนะ
Last player standing.
โอ้ โดด
โหลด โอเคใส่เข้าไซส์ แม่งแผ่นไปแล้วด้วย alarm bot ไม่ทำงานวะ
Planted. One enemy remaining.
เหี้ยเอ้ย recoil ไม่ตามต้องการเลยสเต็กเจ็บ กูทันอะ ท็อปท็อปท็อปหันละเช็คกลางมีไหม
One enemy remaining. Flawless.
โยรุไปแล้ว
Last player standing.
เออ
เสกแม่ง
One enemy remaining.
ไม่คิดจะมองข้างเลยให้ตายเถอะ เดี๋ยวโยรุน่าจะยิงหัวช้างแตก
30 seconds left.
นั่นเนี่ยเห็นไหม
โอ้แม่นเกิน
ทำนายอนาคตได้ เอาจริงดิ
มันหลุด
Pathetic.
เฮ้ยไก่ alert ไก่ alert ข้างหลังนะ
Remaining.
หรือไก่ alert ตรงไหนวะกูงง
I don't die so easily.
มึงยิงอะไรอะไก่
<laughs>
ไก่มึงยิงอะไรมันจะอ้อมมาเอากูก่อน
มีตัวนึง โอ้หมดเลยหมดเลยนะ เยี่ยม
เออเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหไม่แม่นซะอีก
เอาเต็มเลย
ดักรอ
Attackers win.
เมมเบอร์มึงคนเดียวอะช้าง
เหี้ยเอ้ย